เขามา
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC วันนี้เราอยู่ที่งาน
ดูทักษะ ดูนี่
ST Fest Sport
นะฮะไม้จะมีเลย
2023 นะคะ ที่จัดที่สวนใหม่นะคะสวนเฉลิมพระเกียรติเมืองสุรินทร์นะคะ
นะฮะ คำถามต่อไปครับทุกท่านครับคำถามต่อไป
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนเพื่อน
นะฮะ
FC เข้าไปชมข้างในนะคะ
ท้ายโอ้โหวันนี้
เราอาจจะดูป้ายนะคะก็จะเป็นป้ายเมืองเกษตรอินทรีย์
ท่านผู้มีเกียรติมาร่วมงานนะครับมานั่งชมนั่งชิลนะฮะทานอาหารอร่อยอร่อยกัน
ของดีเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ แล้วก็มี
นะครับ
อาหารพร้อมงาน
มาถึงคำถามต่อไปนะฮะ
กีฬาอยู่ข้างในนะคะเพื่อน
งานนี้
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมงานข้างในกันเลยนะคะ
ครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น นะฮะอีสานสปอร์ตเฟสนะฮะแน่นอนเราก็จัดกันที่จังหวัดภาคอีสาน ขอถามครับ
นี้ค่ะก็จะเป็นป้ายโอท็อปของดีเมืองสุรินทร์นะคะ ก็จะมีงาน ตลาดสินค้าเกษตรอินทรีย์ของดีเมืองสุรินทร์ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะ ข้างในก็จะมีมวยนะคะเพื่อนวันนี้มีงานนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ ข้างในนะคะ อันนี้ป้ายงาน อันนี้ก็จะมีมวยด้วยนะคะเพื่อนสี่ แล้วก็ตอนเย็นก็จะมีกระทบไหล่ คุณตรีชัยนรงค์นะคะพรุ่งนี้ก็จะมีแอนอรดีบอยสิริชัยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ ค่ะเพื่อนเพื่อน FC วันนี้เราเจอนักท่องเที่ยวมาจากที่ไหนไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์นะคะ หน้าตาหล่อๆดีๆทั้งนั้นเลยนะคะหนุ่มหล่อสวัสดีค่ะ มาจากไหนกันคะ
มาจากกรุงเทพครับ
โอ้โหมาจากกรุงเทพมหานคร มาเที่ยวงานเกษตรอินทรีย์ของสุรินทร์เรา เป็นเกียรติเป็นอย่างสูงเลยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เรา ดีใจมากเลยค่ะ ยินดีต้อนรับ นักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานครนะคะ มามีสินค้ามาจำหน่ายด้วยไหมคะ
อ๋อไม่มีครับ
มาช้อปปิ้งอย่าง
มาช็อป
มาช้อปปิ้งอย่างเดียว
เดียว
และก็ประทับใจอะไร ในสุรินทร์คะถึงได้มา พอที่จะบอกได้ไหม
ช้างครับช้าง
ช้างเหรอคะโอ้โห นะคะ ก็สุรินทร์เป็นเมืองช้างใช่ไหมคะ
ช้างอะไรบ้านตาดอะไร
ประทับใจช้าง
ไม่ได้เลย
แล้วก็ผ้าไหม
ใช่ครับ
ดูไหมคะผ้าไหม
ผ้าไหมสวย
แล้วก็ผ้าไหมสวยข้าวหอมมะลิอร่อยนะคะ
อะไร
แล้วมานี่
หอยอะไรเนี่ย
ฮะ
ไข่มุกเหรอเครื่องประดับ
เครื่องประดับเป็นเงินนะคะ ก็เป็นสร้อยเงินนะคะหรือว่าประคำนะคะ ก็ของเป็นของสวยนะคะ ก็มากี่วันแล้วคะนี่
เพิ่งมาถึง
เพิ่งมาถึงโอ้โหเป็นโอกาสดีคุณขาไม่เห็นคุณเลย นิดนึงเป็นโอกาสดีของช่องเรานะคะที่ ได้ รู้จักพวกคุณนะคะ ก็เที่ยวให้สนุกนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้ากลับไปหิ้วข้าวหอมมะลิสุรินทร์ไปด้วยนะคะ จะได้รส จะได้กลับมาที่สุรินทร์อีกนะคะ ไปชมว่านุ่มขนาดไหนข้าวหอมสุรินทร์นะคะ
ครับผมขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่มาสุรินทร์นะคะขอบคุณมากค่ะ
ช่องอะไรนะฮะ
ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ค่ะ
พรุ่งนี้ว่างไหม
นะคะ ว่างค่ะ
ว่างนะ
ค่ะ
จะชวนไปที่ทองคารินด้วย
โอ้ ค่ะเพื่อนๆเราก็เจอนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพนะคะก็มาเที่ยวที่สุรินทร์บ้านเรานะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะว่างานมีอะไรบ้างนะคะ ว้าว วันนี้ เรามาเจอในรูปแบบใหม่แล้วค่ะ FC ร้านค้านะคะ ก็จะมาด้วยโอ้โห เนี่ย เป็นครั้งแรกนะคะที่เรามาเห็นร้านค้าแบบนี้ว้าว ตกลงเราต้องเดินดูก่อนนะคะค่อยสัมภาษณ์นะคะ FC เราต้องเดินดูก่อนแบบนี้ เนี่ยมีอะไรที่ น่าดูมากๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็น เคป๊อปนะคะ นะคะเขาก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวเฉาก๊วยเต็งหนึ่ง ว้าว เพื่อน เนี่ย โอ้ วันนี้เรา จะทำคลิปท่ามกลางเสียงแตรมวยนะคะเพื่อนเสียงปี่มวยนะ อันนี้เคปญี่ปุ่น ว้าวเราเจอร้านค้าที่เต็มไปด้วยเขามาแบบนี้เลยเหรอคะเนี่ย น้ำลำไย ว้าวจัดมาในรถเลยนะคะ ว้าว นะคะเพื่อน เป็น ผู้ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์แม่ค้านิดนึงนะ นะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะเพื่อนเดี๋ยวยังไม่ดูแม่นี้ไปดูร้านอื่นก่อน นะคะ เนี่ยเพื่อน เราเข้ามาก็จะต่างจากที่อื่นเพราะว่าเราดูที่ร้านก็จะ ว้าวแล้วนะคะเพื่อน FC เนี่ยหมึกย่างอังเปาหมี่กงนะคะ เนี่ย โอ้ เดี๋ยวเรา จัดร้านได้ เมมอสมาล่าโอ้โห
หมด ยกที่หนึ่งครับ
นะคะเพื่อนๆมะม่วงน้ำปลาหวาน
โอ้ย กองเชียร์ น้ำเงินตัวเล็กแต่เสียงดังมากมากเลย
นี่นะคะเพื่อน FC
มีแฟนเนี่ยนะครับ
เขาจะจัดเป็
สาวๆบอกขอเบอร์โทร
นโดม ได้ยังไงนะคะเนี่ย
หลังจากนี้ก็จะมีในพิธีเปิดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาเพื่อเชื่อมโยงการท่องเที่ยว
อ๋อ อะวาคาโด
รายการ SAT
โอ้โห
อีสานนะ
เนี่ย
Sport Fest 2023 เซ็นต้อนรับทักทายรับส่งดีพัฒน์
เนี่ย ห่อหมกทะเล
นะแล้วก็
ว้าวเพื่อน
เป็นการกล่าวเปิดกล่าวรายงานกล่าวเปิดการแข่งขัน แล้วก็กล่าวสรุป
สถานี
พี่เลี้ยงออก่
แร นะคะเพื่อนๆเราเดินดูตลาดกันนะคะเดี๋ยวเราเดินดูตลาดให้ครบก่อน
คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายในช่วงแรกครับ
ขนมครก ไส้โคตรทะลัก ขนม ไส้ครก ไส้ทะลัก โอ้ นี่นะเพื่อนๆ
ยกที่สอง
ก็จะเป็นสินค้าออนไลน์นะคะ
ชมต่อ
เนี่ย หน้าตาน่ากินมากเลยเพื่อน FC
ขอบคุณไปยังนะท่านผู้ว่าขอบคุณไปยังนะครับ
ข้าวหมูทอดบาร์บีคิวนะคะ
นางโปรดทางสมานฤทธิ์ รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็จะเป็นโครงการสินค้าออนไลน์นะคะเพื่อน
ฝ่ายส่งเสริมกีฬา
ของ
ขอบคุณไปยังท่านพิทักษ์รัฐกิจประการนะครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ สาหร่ายพวงองุ่น
ท่านเป็นเจ้าของกระทรวง การท่องเที่ยวและกีฬา ขอบคุณไปยังท่านผู้ว่าพิจิตรบุญทันผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์ พร้อมทั้ง
เนี่ย ไข่เจียวบุฟเฟ่ผัดไทย 20 ผัดไทยหมู
ท่านสส ประกอบเจริญพร นายพรชัยมุเจริญพร
30 ผัดกุ้งสด
พร้อมนะครับ
35 บาทนะคะ
นางพิมพ์ประภาพรอันชำนาญผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์ผู้ชมนะครับก็อย่าลืมครับร่วมเป็นเกียรติร่วมชมให้กำลังใจ
ทะเลทอด
ต้อนรับท่านประธาน
นี่
และผู้มีเกียรติด้วยนะครับ
อันนี้ร้านทะเลทอดน้ำเพชรนี่นะคะ
หลังจากการแข่งขัน ของมวยคู่นี้
ไก่นะคะเพื่อน
จบลงแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ พอจะสวัสดีค่ะป้าคะ เห็นจัดโดมแบบนี้แบบไหนคะโครงการอะไรคะนี่พอจะบอกหนูได้ไหม
อะไรนะ
พอจะ
งาน SAT อีสานสปอร์ต
อ๋อ
แฟร์
สินค้าออนไลน์ใช่ไหม งาน SAT อีสานสปอร์ต
เอาละเอาละเอาละโอ้
แฟร์ 2023 งานผู้ว่านะคะ
ดูท่าทีแล้วก็ แดงคงไม่รอดแล้
ภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะถนัดนะคะเพื่อน
วโอ้ กรรมการยุติแล้วนะครับ
อาหารและการท่องเที่ยวและกีฬา
น้ำเงินวันนี้มาดีเหลือเกินครับมาดีเหลือเกินครับ
นี่นะคะ
มาแบบ
ที่เราลงคลิปให้ดูตอนบ่ายนะคะเพื่อนที่ก็จะมีเขาก็จะจัดเป็นซุ้มอาหารน่ารักมากเป็นโดมนะคะ
ใส่สูทถูกไหมเอ่ยครับ สงสัยว่ากองเชียร์ดีหรือเปล่าครับ
เนี่ยมีอาหารทุกอย่างเลยนะคะ
กองเชียร์ดีสุดยอดเหลือเกิน
เนี่ยคุณ
พอปิดท้ายมาน้ำเงิน
ดูเห็นหรูๆก็ยังมี10
เดี๋ยวรอผลอย่างเป็นทางการนะ
บาทนะคะคุณคะ
เดี๋ยวรอสักครู่ครับ หลังจากที่ทราบผลแล้วก็จะขออนุญาต
<laughs> นะคะ เดี๋ยวเราเดินชมต่อไปนะคะ
หยุดพักก่อนครับ เตรียมเข้าสู่พิธีเปิด
นี่ร้านอาหารนะคะ ก็เป็น
การแข่งขัน
หมึกย่างป้าอ้อ
และนักมวยที่เหลือก็อย่าเพิ่งไปไหนครับ
บาร์บีคิวนะคะ นี่
อย่าเพิ่งไปไหนก็แล้วกัน ผลการแข่งขันมาถึงมือผมเรียบร้อยแล้ว ผลการแข่งขันผู้ชนะน้ำเงิน ยินดีกับผู้ชนะ
หนูค่ะสวัสดีค่ะ
และให้กำลังใจผู้แพ
สวัสดีค่ะ
ป้าสัมภาษณ์ได้ไหม
ได้ค่ะ
้
ก็อนุอาจจะคล่องกว่าที่อื่น
ขอบคุณนะ ผู้ชี้ขาดขอบคุณผู้ตัดสินทุกท่าน
<laughs> อันนี้เป็นโครงการอะไรคะงานแบบนี้มา
ขอบคุณท่านประธาน ควบคุมการแข่งขัน
เป็น
ท่าน
SAT Sport ของ
ดร.
ภาคอีสานค่ะปกติ
ถาวรวัฒนกุล ขอบคุณดร.
ครั้งที่แล้วก็จัดอยู่บุรีรัมย์ครั้งนี้
แสวงทวีภูล
เหรอ
จัดอยู่สุรินทร์แล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นปั่นจักรยานที่จัดอยู่ชัยภูมิ
ท่านปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าลูกขุน และคณะกรรมการผู้อยู่เบื้องหลังสร้างภาพสื่อมวลชนทุกท่าน
อ๋อเป็นงาน SP Sport ใช่ไหม
ใช่ค่ะ SAT
ด้วยครับ
ของจังหวัดสุรินทร์จัดเป็นครั้งแรก
กระผมก็จะขออนุญาตเบรกพัก
ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองใช่ไหม
ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
คะอ๋อ
ต้อนรับท่านประภพขอชัย
บุรีรัมย์ก่อนหน้านี้บุรีรัมย์
นายผู้
อ๋อ
เป็นเทควันโดกับแบดมินตัน
สมเมืองสุรินทร์และก็คณะอีกมากมายหลายท่าน
แล้วเขาจะจัดเป็นโดมแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
เดินทางมาถึงแล้วครับ
ไม่ค่ะแล้วแต่สถานที่ของจังหวัดนั้น
ด้วยความยินดียิ่ง
อ๋อแล้วแต่จัดสถานที่ของจังหวัด
ขอบคุณมากครับท่านครับ
เลยครับแจ้งเลย
ที่จะจัด
ผมนะ
แต่ว่าไอเดียสุรินทร์น่ะเจ๋งมากเลย
โอ้โห ดูครับเมื่อ ใส่
แต่
นะฮะเต็มที่แต่ว่า
ถึงว่าจะร้านหรูๆก็มี10 บาทนะคะมี 10 บาทมี20 บาทเนาะ
มุมแดงก็สู้สุดใจแล้วนะครับนะฮะ ทุกท่านครับนี่คือ
ก็น่ากินมากเลยขอบคุณน้องหนูมากนะคะ
8
ค่ะ
ผ่านไป
ST Sport นี่มันเป็นเกี่ยวกับสินค้าออนไลน์หรือเปล่า
ยังมี 4 คู่ให้ติดตามครับเพราะฉะนั้นอย่าไปไหนกัน
ไม่ค่ะเป็นกีฬาค่ะของ
เป็นกีฬา
นะฮะรวมถึงหลังจาก
ทางภาคอีสานค่ะ
ของภาคอีสานอ๋อ
นี้
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ผมพาทุกท่านไปดูเรื่องราวอาหารการกินในงานนี้
แล้วก็ของผู้ว่าจัด ออนไลน์อยู่ที่ไหน
อะไรนะคะ
นะครับเราจะกลับมาบนเวทีอีกครั้งหนึ่ง
เขาว่ามีอะไรสินค้าออนไลน์ด้วย
นะเพื่อเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะน่าจะเป็นฝั่งนู้นหรือเปล่าคะเป็นสินค้าชายแดนไทย
ก็เรียนเชิญทุกท่านครับเพราะว่าพิธีเปิดวันนี้ยิ่งใหญ่
กัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะแล้วก็ยังมีการ
อ๋ออันนี้ของ ST Sport
ใช่ค่ะอันนี้เป็นงานกีฬาอันนู้นเป็นงานสินค้าค่ะ
จุดพลุนะฮะเฉลิมฉลองนะครับในการเปิดอย่างเป็นทางการในครั้งนี้
โอเค นะคะ เราเข้าใจแล้วเพื่อนๆอันนี้เป็นงานกีฬานะคะ
รับรองว่าประทับใจ คุณผู้ชมแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น
ดูคอนเสิร์ตตอนเย็นนะคะ
อย่าไปไหนครับเดี๋ยวกิจกรรมเราจะต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วก็
คอนเสิร์ตนี้ของ คอนเสิร์ตนี้ฟรีไหมคะ
ฟรีค่ะมีฟรีวันนี้เป็นตรีชัยณรงค์ค่ะพรุ่งนี้เป็นแอนอรดีกับ
รวมถึงวันนี้ สายเต้นสายแดนหรือแม้แต่สายที่เป็นเขาเรียกว่าชอบ
บอยสิริชัยนะคะ
อ๋อเป็นคอนเสิร์ตฟรีใช่ไหมคะ
เพลง นะฮะ รักๆนะครับหนุ่มคนนี้ไม่
ใช่ค่ะ
ก็เปิดให
ธรรมดาแน่นอนนะครับต้รีชัยณรงค์
เข้าชมเลย
ฟรีค่ะ
วันนี้มาที่นี่
อ๋อฟรี
มาชมได้เลยพรุ่ง
นะครับแล้วก็จะมาร้อง
โอเค
นี้จะ
เพลงทุกคนได้ฟังด้วยเพราะฉะนั้นอยู่เป็นกำลังใจให้กับ
ชิงชนะเลิศแข่งขันมวยค่ะแล้วก็
แข่งขันมวย
ตรีชัยณรงค์ด้วยนะครับแต่ว่าตอน
ต่อด้วยคอนเสิร์ต
คอนเสิร์
นี้ผมขออนุญาตนะครับ
ตนี้ดึกไหมคะ
อะไรนะคะ
มีรถนะฮะที่จอด
คอนเสิร์ตนี้ดึกไหม
น่าจะประมาณ2 ทุ่มเป็นต้นไปประมาณเนี้ย
ในที่ที่ท่าน จอดไม่ได้อยู่นะครับไปดูที่รถหน่อยนะฮะ
อ๋อค่ะโอเคค่ะ โอเคขอบคุณน้องหนูมากนะคะ
มิตซูไททันนะครับ
ที่ได้ข้อมูลเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะ
เลขทะเบียน
คิดว่าจะมาดูตรีชัยณรงค์ก็อยากเราอยากข้อมูลว่ามากี่โมงนะอยากให้ชัดว่ามากี่โมง
กไก่น งู 7166 ฮะทะเบียนจังหวัดสุรินทร์
2 ทุ่มเป็นต้นไปประมาณเนี้
โอ
กไก่
ยค่ะเดี๋ยว
เค
งงู
รอแข่งมวยเสร็จ
ค่ะ
7166 ทะเบียน
ก่อน
ค่ะใช่ของโครงการ
จังหวัดสุรินทร์
ST Sport
และ นะฮะ
งานท่องเที่ยวของสุรินทร์นะคะเพื่อนๆ
รถทะเบียนกรุงเทพมหานครครับ 4กไก่นหนู
โอเคนะคะ เรา ทราบข้อมูลแล้วนะคะอันนี้ไม่งงแล้วมันเหมือนกับป้ายเป็นป้ายโครงการเกษตรอินทรีย์ป้าก็เลย
181นะฮะ 4 กไก่นหนู
อ๋อ
181นะฮะ
เห็น
เขาจะมีป้าย
กรุงเทพมหานครนะครับกลับไปดูที่รถท่านหน่อยนะครับตอน
เขาก็จะมีอ๋อนี่ค่ะป้ายใหญ่อยู่ข้างหลังผู้ว่าเนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
นี้ นะฮะ
ขอบคุณน้องหนูมากนะลูกหนูมาจากไหนคะนี่
ที่รถของ
จากบุรีรัมย์
จอดอยู่ใน
มาจาก
ค่ะ
ที่ที่ไม่
บุรีรัมย์นะคะ
ใช่
อนุญาตให้จอด
ก็ขอให้ขายดีๆนะคะ
แต่กลัวว่าอีกสักครู่เดียวนะครับจาก 4ล้อจะเหลือ2 ล้อก็เรียนเชิญท่านกลับไปที่รถนะครับไปขยับรถกันหน่อยแต่ว่าตอน
เฮงๆปังๆนะคะ นะคะเพื่อน อันนี้ก็น้องมาจากบุรีรัมย์นะคะ
ได้ลงนะครับมุมแดงมาแล้วโอ้โห
อ๋อค่ะเพื่อนๆโครงการนี้ก็จะเป็นของ ST Sport นะคะเป็นงานท่องเที่ยวนะคะ
เอาละครับนะฮะผม สติเนี่ยจะไปอยู่ในโซนอาหารการกินแล้วนะครับนะฮะ
SAT Sport Fest 2023 นะคะ
ทุกท่านนะครับพ่อค้าแม่ขายกินเตะจมูก
ก็ เนี่ย
พูดตรงๆเลยเมื่อกี้บนเวทีมวยก็ว่าเดือด
ไมโลโรงเรียนก็มีนะคะ
แต่กินไก่ทอดนี่เดือดกว่าครับท่านผู้เกียรติครับโอ้โห กินไก่ทอดนี่ทำมาโอ้โห กระเพาะนี่ร้องแก๊ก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 บนเวทีเลยครับทุกท่านครับนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกท่านเดินไปดูหน่อยครับนะฮะ เจอแล้วนะครับที่มากินที่ทำให้นะฮะพิธีกรบนเวทีนี่ เรียกว่าน้ำเดินเลยนะฮะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะเพื่อน
ใช้คำว่าน้ำเดินนะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
กลิ่นทอดที่หอมขึ้นไปบนเวที
เนี่ย
นะฮะกำลังประกาศชื่อนักมวยก็โอ้โหสั่นจุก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 นะฮะร้านแรกนะฮะทะเลทอดบายน้ำเพชรฮะ อะไรนะฮะ โอ้โหถ้าหอมขนาดนี้ผมว่า
นี่ก็ส้มตำแม่จ๋านะคะ
ชิมไม่ได้แล้วนะครับต้องซื้อเป็นจริงเป็นจังแล้ว
ส้มตำ ราคา 40 50 60นะคะเพื่อนๆ
มีทั้งไข่หมึกทอดน่ากินมากปลาไข่
ก็
กุ้งนะฮะปูอัด
มาได้นะคะลูกชิ้นแม่ธงกระสังนะคะ
โอ้โหวันนี้ มากันแบบแน่นๆเลยนะฮะเอาล่ะเป็นคำถามง่ายๆก่อน
นี่นะคะโอ้เรามาไม่ทันนะคะนี่ก็จะเป็นงานนะคะ
คำถามง่ายๆครับนะฮะว่า
SAT สุรินทร์ Sport Fest
งานนี้ครับนะฮะ
2023นะคะ
สำหรับ
ของผู้ว่าราชการ
SAT อีสานนะฮะ Sport Fest ของเรา
Sport Fest นะคะ
ใช่หรือเปล่าผมจำ นะ ถูกต้องแล้วนะครับสปอร์ตรู้คำตอบ
ค่ะเพื่อนๆเป็นงาน
นะฮะยกมือยกไม้ยกมือได้เลยเดี๋ยวผมแจกให้เลยนะฮะ
ST Sport Fest นะคะ 2023 ของจังหวัดสุรินทร์ของเราก็
กิจกรรมนี้ครับจัดขึ้นโดยใครระหว่าง
จัดกิจกรรมให้เที่ยวชมกันนะคะในวันนี้นะคะ
กกท
ก็
หรือกทมครับผมอ้าว
เราก็ต้อง
ใครจัดระหว่างกกทกับกทมฮะ
สื่อสารเคลื่อน ไปนะคะเพื่อนๆ FC เดี๋ยวเราจะ
ฝั่งนู้นรู้ ฝั่งนู้นรู้ว่าไงพี่ว่าไงอะไรนะ
นี้ใหม่นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พามาชมงาน
ย่อมาจากอะไร การกีฬาแห่งประเทศไทยถูกต้อ
ST Sport นะคะการกีฬาแห่งประเทศไทย
งสุดยอดครับถุงผ้าต้องมา
2023 นะคะ ก็จะมีบุรีรัมย์สุรินทร์ชัยภูมินะคะ
ทีมงาน เดี๋ยวนะครับผมอ้อมไปฝั่งนู้นไปหาพี่เขาหน่อย
ก็มาร่วมกันในวันนี้นะคะ
นะฮะขายอะไรฝั่งนู้นขายอะไรนี
ก็เราก็ หวังว่าเพื่อนๆ FC ทุกค่นทุกท่านก็คงจะ
นะฮะ
ได้เพลิดเพลินกับ
คำตอบดูโอ้โห
สินค้าในร้านค้าใน
เดี๋ยว
ตรงนี้นะคะ
พี่มีเลือกด้วยเหรอ
ก็
นี่ใจคอเราเลือกถุงด้วยเหรอ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ให้การสนับสนุนช่องของเรา
นะฮะ
นะคะก็หวังอย่างยิ่งว่า
ดูหน่อย วันนี้ขายอะไรวันนี้ขายอะไร
เพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะมีความสุข
ร้านสถานี
ในการรับชมคลิปของเราไม่มากก็น้อยนะคะ
เพลินแล เพลินเลเพลินเลนะฮะมีทอดมันปลากาย
ก็ เขามาชมคลิปของเรานะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
นะฮะ เป็นปลากายแท้ครับเพราะตอนแรกเป็นปลาแต่มันกลายเป็นหมูฮะตอนหลังก็ไปกินนะฮะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์
เป็นทอดมันปลากาย ไม่ใช่กายอย่างนั้น
ได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ
ปลากรายนะ น่ากินมาก
ขอให้ทุกคนมีความสุข
หอมใหญ่
ในการรับชมคลิปของเราในวันนี้นะคะ
ไม่ธรรมดานะฮะ ก่อนหน้าเป็นหอมใหญ่นะจูบมาก่อนนะครับนะฮะตอนหลังนะเพราะว่าจูบแล้วมันดูเซ็ก
คลิปนี้ก็ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ